สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเบิดสุขสุขคนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวโอ Channel อีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ทั้งบ่าวโอ Channel และก็ทีมงานเบิดสุขสุขคนทีมงานก็ 3-4 คนพี่น้องเอ้ย ก็มาหาน้องเดือนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยพอดีว่าทางอันอ้ายบ่าวลาวพาเพลินเพิ่น มีผู้ใหญ่ใจบุญสนับสนุนมาพี่น้องเอ้ย
คือบ่เห็นสายใหม่ล่ะ
ฮะ
อันนี้มันหูส่งนะเนาะ ตัวนี้ได้ซะ
สบายดีนะตี
สบายดี
ผมว่าอีหลีซะบ่
แม่น
สบายดีพี่น้อง FC สองบ่าว
มื้อนี้อันทาง บ่าวลาวพาเพลิน มีข่าวดีบ่มื้อนี้
กาว่าดีพอสมควรพี่น้องเอ้ยเนาะมีข่าวดีอยู่ พอสมควรอยู่ตอนนี้กัน
โอเคไว้เนาะกับตอนนี้ก็ มานํกันแล้วก็ทีมงานกับไปฮับเอาน้องเดือนอยู่ทางโรงเรียนมขเนาะทางเป่าโอ Channel เนาะ
โดย
พากันมาแล้วก็พากันมากินข้าวแล้วก็มาฮอดเฮือนเพิ่นแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เดี๋ยวรอ ไอ้อาใหญ่เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นสิว่าจังไดแน่พ่อแม่พี่น้องเนาะ
เพราะว่าทางเพิ่นมีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนมาดิ
แม่นแม่นแม่น
เฮาก็น่าดีใจนำน้องเพิ่นอยู่เนาะเพราะว่าก็อยากให้น้องเพิ่นได้ทำในเฮียนคือสมจิตใจเพิ่นอยู่
แม่น
ทางอาใหญ่เฮาเพิ่นเตรียมอุปกรณ์ ฝนตกให้
อันนี้นะนี่
เป็นหยัง
สายหูฟังมันใส่ในไรมันมีสายหูฟัง
ตัวนี้เจ้าต้องใช้ตัวนี้ ตัวนี้เจ้าต้องใช้ตัวนี้
ไม่น้อยมันเด้
ไม่น้อยมีบ่
เอ้ามันจะมีรุ่นหนึ่งเด้มันคือของบ่แสนมันจะมีไม้ตัวน้อยได้เสียบตัวนี้นะ
มันบ่ได้เสียบใช้นี้มันต้องเสียบใช้ตัวนี้นี่นะ
บ่แม่นตัวนี้ หูฟังหรือว่าบางทีเฮาใส่หูนำเฮาก็ได้เนี่ยเอาลองไปมีหูฟังลองเว้าลองเปิดลองดู
<coughs> เดี๋ยวว่าสิเทสมันก่อนมันเปิดมันบ่ว่านะ ไปหัวเสียง
แม่นแต่บ่สายเสียบเราเสียบไปนั่นนะ
ของค่อย
นี่สบายดี
สบายดี
ชื่ออะไรก็เจ้าฮะ
ไซสนะ
สบายดีสบายดีอ้าวสบายดีสบายดี
สบายดีพี่น้องบ่าวลาวสตูดิโอเด้อ
สบายดีสบายดีบ่แสนอันนี้คนดังของเฮาเพิ่นฮู้อยู่แล้วนี่ฮะ โดยสบายดีสบายดี มาพบพ่อกันมื้อนี้กันเนาะ
โดย
เพื่อสิได้โคจรมาพ่อกันกันร้อยวันพันปี
แบบ เต็ม speed แล้วนะมันเนี่ยนะ เห็นถูกช่อง
โอ้ไผนี่ฮะไผนี่
สบายดี
โอ้บ่าวต้าเฮาบ่นี่นะ
แม่น
โอ้สบายดีสบายดี
มาพ่อกันจะได้เนาะมื้อนี้เนาะ
พบพ่อกันจะได้
มาทางใดเดียวนี่ฮะ
ค่อยบ่
แม่
โอ้ยข่อยมาแต่สวรรค์ข่อย ว่าสิไป หาน้องทง
อ๋อแล้วจังได้พ่อเพิ่นอยู่บ่
พ่ออยู่พ่อกับพ่อเล็กน้อยหั้นนะเพิ่นก็คาเวียก
อ๋อ
ก็เลยว่าทางด้านกับเบ้าแอว่าหยังเพิ่นก็ไปรับน้องเดือน
น้องเดือนบ่สิ
แม่นแม่นแม่นรับมาเฮือนเพิ่นแต่ก็ สิมีข่าวดีให้เพิ่นนั่นละ
เอาเพิ่นแบบเป็นได้เพิ่นอยู่เพิ่นแบบใดน้องเพิ่น
ก็คือเพิ่น อยากได้ทุนการศึกษา
อ๋อ
เพิ่นอยากไปโรงเรียนหั้นนะก็เพิ่นก็ขาดทุนทรัพย์คือว่าหั้นแหละ
เจ้าพอดีแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็พอดีมีโอกาส
ได้
มาแวเนาะก็ได้แวนำกัน
แม่นแม่น
เบาลิเพิ่นมื้อนี้ก็ได้พ่อตัวจริงแล้วเนาะ
ก็หลาย ก็หลายคนอยู่ทีมงานเฮา
ดีใจเนาะ
<laughs> เด้อเด้อพร้อมตาบ่มื้อนี้สบายดีเด้อสบายดีเด้อ
นั่นแม่ก็นั่งขึ้นมาดีๆดูโอ้ยยับมาขึ้นมา
โอ้จะได้
นั่งมานั่งนี่ถ้าพูดให้แม่
บ่นั่งนะ
ยับขึ้นมาดีกว่า
เห็นอยู่บ่สบายดีพี่น้องเนาะลายสื่อมันสดมื้อนี้พี่น้องไอ้สี่ซ่องสี่สำนักมาเป็นหลักฐานนำกันเนาะสักขีพยานนำกัน ว่าซั่นซะ นี่ก็คือพ่อของเพิ่นตัวเด้อพ่ออายุจักปีแหละ
40 ปลาย
40ปลายแม่ได้ซะเนาะ
ประมาณ42
ประมาณ42
ประมาณ42พี่น้องเอ้ยเนาะประมาณเอาเด้อพี่น้องเด้อ ประมาณเอาเนาะ เรื่องไอ้
ผมจะไปเห็นน้อง
เรื่องราวมันเป็นมาจากไหน ก็คือเฮาเว้าไปทีแรกเนาะพี่น้องเนาะอันมื้อนี้ก็สิ ฟังจากปากกันของพ่อของแม่เพิ่นเนาะว่า เป็นหนี้เป็นสินเท่าไรอะไรแล้วก็ ว่าเจ้าหนี้นะอยากได้ลูกสาวไป เป็นเมียเพิ่นอีหลีบ่พี่น้องเอ้ยหรือว่าในใดเนาะแต่ว่ามื้อนี้นะเจ้าหนี้บ่ได้มานำได เพิ่นบ่มาแม่นบ่
มา
เพิ่นบ่มาได้พี่น้องเอ้ย
ในบ้านเพิ่นห้องมาเพิ่นยังบ่มานะ
บ่มา อันเจ้าหนี้นะ จักเป็นคนอย่างใดเฮาก็บ่ฮู้คือกัน <laughs> เฮาบ่เคยเห็นหน้าอีกอันนี้
ในบ้านเพิ่นห้องเขามาร่วมมาเว้ากันยังเพิ่นบ่มานะ
เพิ่นบ่มา
นี่ก็ ว่ามีตัวผู้นั้นผู้นี้ว่าสิเป็นยั่งยืนให้มาแล้วก็เขาว่าบ่เห็นบ่ทางนั้น
เพราะว่าอันเอาไม้ให้พ่อให้พ่อน้องๆบ่ค่อยเว้ากันได้นะ
ใช่นี่บ่
แม่นๆให้พ่อเพิ่น
ไม่พอ
นึกว่าไปซี่โหชีวิต เว้าดังๆโลดพอเอ้ยเว้าดัง
แม่ว่า
โอ้ยเว้าดัง
ๆเพราะว่าอันนี้เพิ่นเว้าบ่ดัง
ในบ้านเพิ่นเอิ้นก็บ่มาอะไรก็เพิ่นก็ ให้ตัวแทนมาว่ามีผู้ฮู้อยู่ว่า ตอนนั้นตอนนี้ยืมเงินมันมาแล้วฮู้จักนำบ่ไปถามพ่อบ้านไปถามบ่ฮู้จัก
โดย
ได้ยินแต่เราเว้าซื่อหั้นนะได้ยินแต่เพิ่นเว้าซื่อ
โดย
เอ้าแล้วสิไปนำบ่ที่เราไปเมืองไปหยังอะนะมันบ่แล้วกันนำเรื่องรถเรื่องล่าง บ่แล้วบ่ไปแล้วบ่ไป แต่บ่ได้เห็นบ่ได้ยินแต่เพิ่นเว้าให้ฟังซื่อหั้นนะ
โดยคือว่าเพิ่นนั่นเจ้านี่นะ เอารถไถนาไปคันหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะรถไถเพิ่นนี่แหละ ว่ารถไถน่ะก็หากะเฮ็ดนาได้2ปีซะบ่
แม่นแหละ
หากะเฮ็ดนาได้2ปี ยังใหม่อยู่แล้วพี่น้องเอ้ยลงนา2ปีเท่านั้นเนาะ
ยังใหม่แล้วยังบ่ได้แก้หยังเนาะไถนาซื่อ
พ่อซื้อเอาสดเลยบ่รถไถ
ซื้อลูกสามนี่
ซื้อสด
ซื้อสด
ราคารถไถแพง
ใครอยู่
55,000
ตอนน่ะซื้อ 55,000
55,000
บ่ได้เอาหยังนะเอาแต่
โอ้ 55,000
ชุดลุงต่มเนาะ
นั่นสุดแบบบ่เอา
55,000 บาทพ่อแม่พี่น้อง
มาให้ถังเองนะถังบ่ได้เอา
อ๋อเอาแต่โครงเอาหยังพวกนั้นมาเพิ่นมาเฮ็ดทางเอง
อ๋อแบบชุดลุงต่มธรรมดา
โดย
โดย
แม่นๆ
แล้วมาเฮ็ดเองให้เขาจ้างเขาเฮ็ดให้แสนปลายนี่แหละเฮ็ดถังมันนะพอได้แล่นซื้อ
โดย
จ้างเฮ็ดทางกันแสนกว่ากีบ
นั่นแหละ หาหมู่แน่แหละหมู่มีเนาะ
โดย
หาหมู่มากูเฮ็ดให้นะ
และตอนนี้นะ เจ้าหนี้นะ ยังมาทวงมาถามอยู่บ่หรือว่าใดๆ
บ่เพิ่นบ่ได้มาเลยนี่มีแต่เพิ่นเอารถไปก็
เพิ่นบ่ได้มาพี่น้องเอ้ย
แล้วเลยแหละมีแต่ อันนี้ก็แล่นทั้งผู้แหละบางเมืองผู้แหละ
และมีทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมาให้แหละตอนนี้นะเนาะคือเพิ่นเห็นคลิป ที่ลูกปล่อยออกไปก็ เพิ่นเลยสงสารน้องเนาะ
โดย
โดยที่ว่าน้องนี่ยังเป็นแบบว่าเด็กน้อยที่ว่าใสซื่อบริสุทธิ์อยู่หั้นนะ
นั่นแหละว่าพ่อแม่ก็อ้างกันเนาะ
ก็ บางคนก็เข้าใจว่า พ่อแม่นี่ แบบว่าแนวใดสิยกลูกสาวให้เขาบ่แนวนี้นะพี่น้องเอ้ยหรือว่า พ่อแม่ยินยอมปลอมใจบ่หรือว่าบ่เห็นดีนำบ่หรือจังใดหั้นนะ หลังบางคอมเมนต์ก็ว่า คล้ายๆว่า สิให้ลูกสาวนะเอาลูกสาวไปใช้หนี้ว่าซั่นซะบ่แม่นแนวนั้น แล้วว่าบ่แม่นแนวนั้นเนาะ
บ่แล้ว บ่แม่นนะบ่ได้
บ่แม่นแนวนั้นพี่น้องเอ้ย
พ่อแม่นี่บ่ยอมนะ
เนาะ
บ่นี่อะไรก็บ่ได้นะ
เรื่องของเรื่องนะคือเจ้าหนี้นะคิดไปเองคิดไปเองฝ่ายเดียวคืออยากได้ลูกสาวเพิ่น
นั่นแหละ แต่น้องก็บ่เคยล้มเคยหยังกันนะ
เนาะ
ก็คิดเอาเองแต่ว่า
สงสัยเห็น น้องหน้าตาดีเนี่ย
มาลิ้นมีรอบใหม่นี่นะจะไม่เจอมือเว้ากันเรื่องอันที่ยืมเงินยืมมันหน้าค่าปุ๋ยก็ยังอยู่ในหาดค้านะ
เจ้าก็มาดังใกล้แท้ไปไปไป
โดย
เพิ่นแล้วว่ามีอยู่ลุงพอมีอยู่นะ ก็ต้องฉันก็โอ้ยบ่ยากกันปานนี้แล้ว
ก็ โดย
กันยืมเป็นยืมมันนะ
เดี๋ยวก็ สิมอบเงินนั่นแหละพี่น้องทางผู้ใหญ่ฝากมาให้เนาะก็คือ ถ้าเอาเงินจำนวนนี้ไปแล้วก็คือเรื่องทั้งหมดมันก็สิจบพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ก็สิจบบ่มีหยังแล้ว เรื่องที่ว่า เจ้าหนี้อยากได้น้องไปทำเมียน่ะก็คือบ่ให้บ่ได้แล้วคือจบกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่ให้บ่ได้แล้ว
จบด้วยเงินนี่แหละ เพิ่นฝากเงินมาให้ก็ เขาไปแลกเงินมาพี่น้องเอ้ยเงิน5 ล้านเนาะไปแลกมาให้แล้วก็สิมอบให้ทั้ง พ่อกับแม่เพิ่นเนาะ เพิ่นก็สิไปใช้หนี้ใช้สินก็แล้วแต่เพิ่นหรือสิยกลูกสาวให้เขาก็แล้วแต่เพิ่นบัดนี้ก็ <laughs> เนาะ
บ่แล้ว อันนี้ก็พ่อแม่ยังอุกจะไว้ยังโทรหาพ่อแอเพิ่นว่าโอ้ย
หรือว่าบ่าวแอ
ไปเล่นแล้วรถคืนเด้อพอเด้อ
อันนั้นแล้วสิไปแล่นเอารถขึ้นแน่แล้วก็ให้ไว้ให้น้อง
โอ้ย ช่วยเพิ่นไปแลกเอารถคืน
ไว้ให้น้องทุนเพิ่นในเฮ็ดนี่แหละจบแน่
ปาดบ่อยบ่เคยจับบ่อยจับเลยก็
สมใจเพิ่นเพิ่นจังเฮ็ดนะ
เงิน5 ล้านพี่น้อง
<coughs> เงิน5 ล้านบ่ยังบ่เคยจับได้บ่นะ
เพราะว่าก็บ่มีตอนนั้นว่าจะให้หยุดแล้ว
เจ้าคือมีเงินแท้
จับดูพอจับนี่จับนี่ ผู้เลี้ยวเบิ่งกล้องนำกล้องตัวนั้นก่อนเลี้ยวเบิ่งเบิดทุกกล้องนะ
โอเค
เป็นจักขีพยานได้มื้อนี้
ที่พยานกัน
อันนี้ก็ขอบ
แม่น
อันนี้เงิน 5 ล้านกีบพี่น้องเอ้ยเนาะ
ขอบใจเด้ อผู้ใหญ่ใจดีก็ดี
5 ล้านกีบ
สินับเบิ่งอยู่บ่ว่ามันฮอด5ล้านอยู่บ่
บ่นับก็ได้ดอก
บ่นับเนาะบ่นับก็
เชื่อเนาะ
ใจอยู่
ถือไว้โลดบัดนี้ให้ซุมเจ้าเก็บไว้เนาะสิเฮ็ดแนวใดก็แล้วแต่ซุมเจ้าเพราะว่า
มีแต่ขอบบุญขอบคุณเพิ่นแหล้วผู้ใหญ่ใจดีก็ให้
เฮาก็
นบ
ขอบคุณเพิ่นน
นั่นแหละ
นบมือขึ้นนะ
บขอบคุณเพิ่นใส่กล้องใส่กล้อง
ขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดีก็ให้เฮ็ดการให้งานก็ให้ราบให้ลื่นให้ เจริญก้าวหน้าไปมุ่หน้าแล้วเนาะ ให้ร่ำให้รวยให้มีก็เก่าแล้วให้เบิ่งลูกเบิ่งหลานนี่แหละ
เอื้อใหญ่ใจดีทางฝรั่งเศส
นี่ก็โอ้ลูกก็ทุกข์อีหลีว่านี่นะก็โอ้ยว่าสงสารน้อง
แม่น
อยากเห็นแหน่ผัดนึงมากอ่ะเพิ่นจะเอาไปแบบนั้นเห็นแต่ในยายเนาะลำเรื่องบ่นั่นน่ะนะ
แม่นแม่น
ลำโอ้ยมาคิดใช่น้ำตาพ่อก็ไหลยาวๆนะคิดฮอด
แม่นแม่นพอคล้ายๆเป็นแบบ
มันเรื่องจริงมันสิมีแบบนี้มันเป็นละว่าคนเฮานะ
แม่น บัดเจอกับเจ้าของเนาะ
ว่าโอ้ยมาคิดใช่ว่า ขอบคุณขอบใจหลายแล้วผู้ใหญ่ใจดีโอ้ยว่า เฮ็ดหยังก็ให้ ขึ้นให้เกินนั่นแหละให้ได้ให้มีให้อายุมั่นขวัญยืนแหละ
นั่นน่ะไม่เฮา
อยู่เส้นลูกเส้นหลานแหละให้เบิ่งลูกหลานต่อไป
สาธุ
โอ้สาธุให้อยู่ดีมี
ครับ
สาธ
แห้งเดุ้ อ
เว้าดูฮะเว้าดูเว้าขอบใจเพิ่นดู
ขอบใจด้วยล่ะขอบใจด้วย
<laughs> น้องเดือน
เว้าดังๆดู
ขอบคุณเด้อ
เว้าใส่ไมค์นี่
เว้าได้ใด
ขอบคุณเด้อ
ห้อง
มาดู
เนาะ
กากๆแต่ดูเสียงค่อยๆนี่
น้องก็จะอาย
ขอบใจเด้อป้า
<laughs>
ขอบใจเด้อบุญเพิ่นน่ะนะบุญโอ้ย
ขอบใจเด้อเอื้อยก็ว่า คน
คนมันโอ้ยคน บ่กล้าปากกล้าเว้าปานใด
แม่น เจ้าว่าจกงานป่าบ่ครบบ่จักอันนี้ลูกสาวเพิ่น
แบบดีใจบ่พ่อมื้อนี้
ดีใจแล้วโอ้ยว่า
โอ้เว้าง่ายๆก็
ใจมันเนาะ
แต่ก่อนนี่นะคิดว่าอุกอังบางมื้อก็คืนนอนบ่หลับเลย ลงมานั่งอยู่ผู้เดียว
เอามือลงก่อนนะเอามือลงก่อน
แบบว่าอุกอั่งย้อนความทุกข์ยากตัวเองนี่บ่
คิดใช่ แล้วหมู่นี่มาเฮ็ดซ้ำนี่มันโอ้คือว่าเฮาบ่แม่นคนบ่อย่างนั้นนะ
โอ้หมู่
มันมีแต่ประณามมันคนทุกข์คนจนไผสิไปนำมันไผสิเฮ็ดให้มันไผสิแล่นให้มันนี่นะมีแต่ว่าประกาศเนี่ยนะ
ง่ายๆหมู่แฮ่งเหยียบเฮาเนาะ
อ ดดีได้จังว่า
เอาแต่นี่ต่อไปก็
นั่นบ่ความอดทนนี่แหละโอ้ยว่า
ขอให้สู้ต่อไป ได้พ่อเอ้ย
ไม่สิบ่เที่ยวแต่ดับ
สู้ต่อไปเด้อจังใด
ทีแรกก็ตั้งใจเรียนเนาะ
เอาล่ะต่อไปก็โอ้ยสิว่า
เป็นคนดีในสังคมเนาะแล้วตอนนี้
สิสู้ต่อไปนี่แหละ
เริ่ม
เจ้าก็
จังว่า
ต้นสู้ใหม่บัดนี้
หลุดพ้นจากไอ้
แบบว่าเฮา แนวใดมันผ่านมาแล้ว
เรื่องที่มันบ่ดีแล้วเนาะ
โอ้ยจังว่า
ก็ปล่อยผ่านไปเนาะ
หลุดพ้นจากฟันร้าย
บ่เคย ได้ยินเสียงในยายเขาเนาะแล้วมัน
จากที่สิได้ผัวเฒ่าสิได้ผัวนมบาดนี้เด้อ
ถึกตัวเองโกยบ่จักแนว
แม่น
ตั้ง
ตั้งใจเรียน
เลย
มกตั้งใจเฮียน
บัดนี้
คันนึกว่าสิเป็นแบบนี้โอ้ยมันก็ทางเลือกมันก็มีเนาะ
นี่ผู้บ่าวแล้วนี่ นั่ง
เนาะครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนเนาะ
โดย
เป็นบทเรียนหลายๆเนาะ
นั่นแหละจะบอกโอ้ยขอบคุณขอบใจหลายๆผู้ใหญ่ใจดีก็ดี
ขอบมกขอบใจเอื้อยเนาะแทนเพิ่นนะที่ว่าเพิ่นเอ็นดูเมตตาน้องเนาะขอบบุญขอบคุณกะให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อเอื้อยเด้อที่ว่า
ดีใจมันโอ้ยจนแบบเว้าบ่จักออกแล้วมัน
ให้เฮาเป็นสะพานบุญให้ว่าซั่นซะเนาะเฮาเป็นสะพานบุญให้นั่นแหละก็ให้บุญค้ำนำสู่เจ้าเนาะอายุมั่นขวัญยืนอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยร่ำรวยพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ทุกข์ยากอีหลีเอ้ย
สาธุ ขอให้มีเงินมีทองต่อไปเด้อผู้ใหญ่ก็ดี
จะมีลูกจักคนก็พอ
สี่คนผู้หญิงหมดนะ
ไปทางใดใส่สองคน
โอ้ผู้หญิงเบิดเนาะพ่อเนาะแต่ว่าน้องเดือนนี่ลูกกก
ไปเฮ็ดงานเลย
นั่นแหละ
โอ
ใน้วันเท่าไรไปเฮ็ดงาน
อัน น้องเด่นเด้ค่ะน้องเด่นนี่คนที่สองบ่
วัน 40,000
ที่สอง ผู้นี้ผู้สุดท้าย
โอ้อันนี้สุด น้องหลาเนาะนี่เนาะน้องหลาแล้วชื่อหยังอ่ะ
อืม
ชื่อ
นี่ผู้
คนน้อยนี่ออกเบิดแล้วบ่โรงเรียน
พุทธ
เฮ็ดงานมือ
เข้าแต่ผู้นี้แล้วนี่
ตอนนี้ฮู้
40,000
เข้าอยู่บ้านนี้
แต่น้องเดือนน้องเด่นน้องพุทธอีกผู้หนึ่งบ่ฮู้
เข้าอยู่ห้องเก่าห้องปะ
แต่
อืม
สี่คือเอา
เราอยู่ไส
โทษเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตเบิ่งเฮาให้ญาติไม้เฮาดับเด้อมันแห่งเสียงคอย ดับอีหลีบ่มีฮอดไฟขึ้นซ้
เจ้าบ่ได้สากแบตจัก
ำมันคือเป็นแนวนั้นเนาะใส่แลบอลเปิดนะ ในมือนี่เนาะ
แบตเบิดบ่อ้าย
บ้านหมดแล้วว่าเขาบ่คิด
บ่แล้วเพราะว่าเสียงคอยแท้ซั่นไม้บ่ได้เปิดบ่ซั่นจังซี่เพิ่นท้วงมาได้ ไม้ราคาถูกพี่น้องเอ้ยเป็นจังซั่นแหละเนาะเอาไว้สปากเนาะบัดนี้ บ่ดับแล้วบัดนี้บ่ดับแล้ว
ข้อยสิ อันนั้นแบต 7,000แบบขายต่อไม่ค่อย
สามพอ7,000ซั่น
<laughs>
พี่น้องเอ้ยก็เห็นแต่ในนิยายเนาะหลายคอมเมนต์ก็หลายแบบว่าเห็นแต่ในหมอลำเรื่องอันนี้มันชีวิตจริงเด้อพี่น้องเด้อเนาะชีวิตจริง
แม่นแหละ
ตอนนี้
โอ้ยว่าบ่เคย
จากนี้ต่อไปก็คือบ่มีแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้เนาะ
พอเนาะ ฮะ
พ่อแม่ก็นอน หลับแล้วว่าซั่นเนาะนอนหลับแล้วว่าซั่นเพราะว่าลูกสาวก็ได้หลุดพ้นแล้ว
โดย
แม่น
บาดนี้ อยากให้
คัน คันเงินเหลืออิหยังก็ซื้อโทรศัพท์เครื่องหนึ่งจักแสนกว่านี่นะให้
อันนี้สิหาซ้อเพิ่นอยู่
น้อง
ก็แล้วแต่มีโทรศัพท์ใช้บ่นี่
แบบว่าไปติดต่อทางบ้านเนาะ
น้องยังบ่ทันมีซัก
ตัวคนเดียวเด้ไปเรียน
เดี๋ยวสิหาให้เพิ่นอยู่ดอก
ไอ้ น้องสาวนี่เป็นเพศอยู่ทาแป้งทาครีมอยู่ ได้ทาอยู่บ่
<laughs> ยังบ่ได้ทาดอก
เอาบ่มีเงินซื้อพี่น้องเอาง่ายๆเนาะ บ่มีเงินซื้อแป้งซื้อครีมอยู่มันทาเพราะว่าปกติผู้สาวสิเขาทาแล้วแม่นบ่บางแอเขาทาเขาแต่งหน้าแต่งตาแล้วแต่ว่าน้องนี่แบบว่ายังแบบว่า
แม่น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 
งามแบบธรรมชาติพี่น้องเอ้ยเนาะ
ยัง ยังหน้าสดแบบหน้าสดเลยอะนะ
ยังหน้าสดพี่น้องเอ้ยเนาะ ตามนั่นแหละก็คือเอาเว้าแหละนั่งน้องบ่มีเงินมีคำที่แบบว่า
อันเฮาอยากถามน้องเพิ่นอยู่เพิ่นมีสบู่ยาสีฟันใช้อยู่บ่ไปโรงเรียน
มีบ่ มีเนาะซื้อแล้ว
ซื้อแล้วโอ้
ตัวนี้มันของจำเป็นได้ต้องได้ใช้ได้ตัวนี้ได้
ใครอยู่แล้วเป็นตาแพงเนาะ
ยาสระปอกสระผมแหละ
อืมครับอย่างน้อยก็ที่ว่าน้องไปได้ก็ญ้อน ทีมงานเฮาแหละช่วยมื้อนั้นเนาะผู้ละเล็กผู้ละน้อยมื้อนั้นน่ะ
โดย
แม่นแม่น
เนาะ
นั่นแหละโอ้คอยคิดไปคิดมาโอ้โทรหาบ่แอบมันก็รู้ว่า
ก็เลยน้องก็เลยว่า ไปได้เนาะ
เป็นตาอีดูได้เราเอ็นดูเราได้
โทรน้อง อยากไปนะก็อยากไปอยู่นะ
เราเฮ็ดตัวเป็นตาแพงนะ
คนบ่ปากบ่เว้าอันนี้นะคน
แม่นแม่น
แพงแบบน้องนุ่งนี่นะ
บ่มักเว้า
แม่นแม่น
แบบลูกหลาน
บ่เคยไปลิ้นไปหัวทางอื่นดอกอันนี้นะ
FC อยากเห็นน้องเพิ่นเนาะอยาก
บ่เคยไปว่าบุญศีลบ่ค่อยจะไปดอกมันสิละเลยคือหมู่นะ
ให้บ่าวไซ อัปเดตน้องเพิ่นไปเรื่อยๆก็คอมเมนต์มาเด้อ บ่าวไซก็สิไปอัปเดตน้องเพิ่นเวลาไปโรงร่ำโรงเรียน
ไปอัปเดตอยู่โรงเรียนพุ่น
บางทีอาจสิบ่ได้ไปฮอดโรงเรียนบ่
คนดังไหมกลายเป็นคนดังในโรงเรียนแล้วบัดนี้
<laughs>
เนาะ
อ้าวโอเคบาดนี้เนาะโอเคแล้วบ่
อ่ะก็โอเคเนาะทาง <laughs> เป็นทีมงานเนาะก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเนาะ
ก็
โดย
โดย
สิซ้ำนั่นละวะบ่มีหยังเลยเนาะ
สบายดี สบายดีทางครอบครัวเนาะ
นะโอ้
สบายดีเด้อ
ร่ำรวย
จากนี้ต่อไปก็บ่ให้มีอุปสรรคหยังได้บาดนี้จุมเจ้าก็ได้
ก็คือสิบ่มีหยังเลยละวะ
แม่ก็บ่อยากพบอยากพอละบาด
บ่ให้มีอุปสรรคให้
เป็นถือว่าเป็นบทเรียนไว้บัดนี้เนาะเฮ็ดหยังก็คิดหน้าคิดหลัง
ลื่นไหล
ทางนี้บ่มีขี้รักปานใดติบ่พอ
ให้ดีทบทวนเนาะ
บ่
เนาะดีแล้ว
ยัง
ทางนี้ไม่คิดรักบ่ได้ที่เราทำ <laughs> โอเคพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็ติดตามชีวิตน้องเดือนแล้วก็ครอบครัวเพิ่นต่อไปเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าท่องใดที่มาถ่ายก็
โอ้ดีแล้วเนาะ
จังใดก็เป็นกำลังใจให้พวกเราคือเก่าพี่น้อง
เลี้ยงหมา
สบายดี